อะไรไข่แข็ง
ไม่ใช่พ่อค้านะคะ
<laughs> ใช้ปากสิ
เอาเหรอ
ไข่เขาแข็งจริงไหม
ใช้ลิ้นอ่ะ นี่ขนาดใช้ลิ้นอ่ะ ไม่รู้จะอะไรแข็งแล้วตอนนี้ไม่รู้ไอติมหรืออะไรแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี วันนี้พบกับรายการ
หนูหิว
โอ้ยขนลุก
หิวมันต้องหิวขนาดไหนถึงหิวขนาดนั้นนะไม่หิวยาวขนาดนั้นนะ วันนี้เราไปไหนวันนี้เราไปไหนคะ
หิวมากค่ะ วันนี้นะคะ เราดูการแต่งตัวของเราสองคนซะก่อน
สดใส
หวานขนาดนี้
เอ้ยหวานเจี๊ยบ
ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้พาไปกินของคาวค่ะ เพราะเราจะพาไปกินของหวา
อุ๊ย
น เพราะว่าเหมาะกับการแต่งตัวของเราในวันนี้
แน่นอนที่สุดแล้ววันนี้เราจะไปกินอะไรคะของหวานที่ว่านี่คือมันเป็นยังไงอะไรยังไง
พาไปกินไข่แข็ง
อะไรไข่แข็ง
เอ้ยพูดผิดไอศครีมค่ะ
ไอศครีมไข่แข็งไม่ได้เลย่นะห้ามลืมนะห้ามลืมครับหน้าเออ
ใช เออแบบ <laughs> ทำลืมคำหน้าไม่ได้นะคะ
นี่เราจะไปไอศครีมหรือเราจะไปพิสูจน์ว่า
ว่า
ว่าไข่เขาแข็งจริงไหม ไม่ใช่
เฮ้ยคนขายผู้หญิงผู้ชายไปถามแบบนี้เขาจะตบเราไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ไปกินไอศครีมเออ โอเคเราก็กำลังเดินทางไปที่ร้านไอศคร
ไอศครีมไข่เข็ง
มไข่แข็งเออร้านนี้ดังมากนะทุกคนเออเดี๋ยวหนูดูแมปก่อนว่าเออมันไปยังไง ก็คือมันจะขับขับจากถนนวิภาวดีนะให้ทุกคนเลี้ยวเข้ามาตรงไอเนี่ยตรงถนนแจ้งวัฒนะเราจะผ่านตรงศูนย์ราชการเนี่ยยาวๆมาตรงมาเลยแล้วก็เลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงแล้วก็เข้ามาเมืองทองมาสามร้อยเมตรร้านจะอยู่ตรงเอ่อซ้ายมือตรงริมสระเมืองทองเลยอืมคือ
โอเคโอเค
ร้านจะเป็นรถทุกคนน่าจะเห็นเพราะร้านมันดังมากใครๆก็ต้องมากินใช่
เป็นฟู้ดทรัคเล็กๆเหมือนอยู่เขาบอกว่า
มหาชัยไอศครีม
อยู่ริมสระเมืองทองใช่ไหม
ใช่ทุกคือดูไปดูรูปมาแล้วคือแบบว่าบรรยากาศคือดีมากคิดดูดิไอศครีมทุกวันนี้เรากินไอศครีมกันแบบไหน ในห้าง ไม่ใช่ หมายถึงว่าไอศครีมเรากินกันที่ไหนยังไง
อะไร ตกใจอะไร
เออไม่ใช่อย่าไป
ตกใจอะไรไอไอทิมแท่งไงที่มันเลียแบบเนี้ย
โอเค ก็คือเราก็ปกติอาจจะไปกินในห้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เนี้ยคือริมสระ
อ๋อ เออวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศแนวของหวานในวันนี้เพราะเราแต่งตัวหวานขนาดนี้จะให้ไปกินของแซ่บก็ไม่ได้
เออ ใช่วันนี้เป็นแบบสาวหวานลุคแบบ
ใช่ค่ะเพราะว่า
น่ารัก
เพราะแบบเพลงเขามาเนาะไอ
chilling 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 เป็นแบ็คพิง
เย้ ตอนนี้เราถึงร้านแล้วค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยก็จะอยู่ในเมืองทองเนาะ อยู่ติดกับเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
ริมสระเลยใช่
สระน้ำสระน้ำเออเมืองทองใช่
บรรยากาศดีมากลมเย็นตลอด
บรรยากาศดีมากแล้วมีให้นั่งกินด้วยนะ ดูแบบชิลๆนั่งริมทาง
ใช่
ใช่ ตอนนี้เราหิวแล้วแหละ หิวแล้วใช่ไหม
หิวมากค่ะ
ขอไปกินกันนะคะ บาย
แล้ว
โอ้ ไส้เยอะมากเลยค่ะใส่อะไรได้บ้างคะเนี่ย
เอ อ
อ่า
ใส่ใจด้วยได้ปะ
ใส่อะไรดีนะ
อันไหนที่เป็น signature แล้วก็คือมาเนี่ยต้องสั่งเลยอ่ะคือต้องต้องกินอะไรอย่างเงี้ย
ต้องสั่ง
ถ้ากินกับไอติมมหาชัย
ไม่ใช่พ่อค้านะคะ
<laughs>
หยอดเก่ง
ข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียว
เออเผือกโอเค
เผือกอ๋อเผือก ซึ่งเรามองไม่เห็นเพราะเราจุดนี้เราเตี้ยกว่าหลบแล้ว
งั้นเราเอาทุกอย่างเลย
เออ
ที่อะไรว่าเด็ดแล้วก็
เออเดี๋ยวพ่อค้าก็ใส่พ่อค้ามาเต็มถ้วยหรอก
เออ
ไม่รู้จะอะไรแข็งแล้วตอนนี้ไม่รู้ไอติมหรืออะไรแล้วตอนนี้
เอาข้าวเหนียวนี่แหละ ที่เขาบอกว่าต้องใส่ เพราะว่าไอติมไอติมแบบมันต้องใส่ข้าวเหนียวทุกคนใช่ อ๋ออันนี้มีไข่แข็งด้วย ไอติมไข่แข็ง
อะไรแข็งอะไรอะไรแข็งนะเอา
แล้ว ไข่แข็ง เอาแล้วไข่แข็งแข็งจริงๆหรือเปล่า จริงจริง
เฮ้ยจริงเหรอ
โอเคหมายถึงไข่หมายถึงไข่ไข่มันแข็งจริงๆโอเค
อ๋อ อ๋ออ๋อ
โอเค ได้รู้เรื่องอะไรเอาด้วย
อีกถ้วยหนึ่งเอาเอาเผือกค่ะเอาฟักทองค่ะแล้วก็เอาแปะก๊วย
เออพุทรา
มันก็เกินนะใส่ให้เพิ่มได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วเพราะเขาใส่ใจ
อ๋อ เจ้า
โอ้
ได้ถ้วยถ้วยอีกถ้วยหนึ่งค่ะอันนี้ใส่อีกถ้วยหนึ่ง ใช่แล้วนี่หนูเอาแปะก๊วย อันนี้ได้ได้ไหม หัดอ้อนนิดหน่อย มาร้านนี้ต้องอ้อนเก่งๆนะคะถึงจะได้ฟรี อุ้ยมี
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ไข่แข็งน่ากินมาก
เอ้ย
โอ้ให้ขนาดนี้คิดอะไรกับพวกหนูปะเนี่ย
ต้องคิดแหละ ต้องมีบ้างแหละ
ใส่
ใส่ใส่หมด
ใส่นมยังไงใส่นม
ขอนมเยอะๆเอาคุณค่ะ
พอไม่พออีกเหรอที่มีอยู่อ่ะ เขาให้หมดกระป๋อง
ชอบ ชอบหวานหวานเย้ขอบคุณค่ะน่ากินมากเลย
ใส่ค่ะ โอ้ยไข่เป็นไข่แบบว่า เป็นแผ่นมาเลยอ่ะ
เออ ปกติไข่เป็นลูกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> ไปทำเป็นฟอง
อ๋ออ๋ออ๋อเขาเขาตอกแล้วเขาตอกแล้วเออนี
ไปโชว์ไปโชว์
่
น่ากิน
น่ากินมากเลย ตอนนี้เราก็มานั่งข้างๆร้านนะคะ ซึ่งข้างร้านเนี้ยก็คือมีที่นั่งให้เราเลยก็คือเนี่ยอยู่ข้างๆริมสระอะไรเงี้ย บรรยากาศก็จะดีมาก
ดีมากคือทุกคนเห็นแดดแบบนี้แต่คือมันไม่ร้อนนะ
ใช่ เพราะมีต้นไม้
ลมตลอด เออลมเย็นตลอดใช
แล้วมันมีต้นไม้ใหญ่แบบมีร่มให้เรา
่
ตอนนี้นะคะ พี่เขาก็มี mission ให้เราทำซึ่ง ห้ามใช้ช้อนในการกิน
ใช่
แล้วเราจะกินกันยังไงอะ
ใช้ปากสิ
เอาเหรอ
สิ่งที่เราถนัดที่สุดก็คือการใช้ปาก
ใช้ลิ้นอ่ะ นี่ขนาดใช้ลิ้นอ่ะ
เราเล่นค่ะทุกคนก็คือเราก็กินเราก็ต้องใช้ปากอยู่แล้ว เออเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหา มีช่างอะไรก็เข้ามาเลย
เออได
กิน้ไอติมไม่ใช้ช้อน
อ่ะนินอ่ะใช้ปากนินเขาจะกินยังไง
กินยังไง เดี๋ยวจะมากินให้ดู
เบาๆแบบละเมียดละไมใช่ต้องเบาๆเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเขาแบบเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรไอติมเจ็บไอติมเจ็บ
เบา ไอติมเจ็บได้
อืมของที่สั่งมีเผือกแล้วก็มีฟักทองมีแปะก๊วย นะคะแล้วก็ขอพี่เขาออดอ้อนมาได้มะม่วงมานิดหน่อย
แล้วก็อย่างที่เห็นว่ามีข้าวเหนียวเออ signature ของเขา
เห็นไม่ทันคือจะหมดแล้ว
แล้วก็มีพุทรามีถั่วแล้วก็มีอะไรอ่ะเออเม็ดบัวเม็ดบัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอันนี้พี่เขาเป็นเจ้าของร้าน
ครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อกิติพัฒน์กิจจักรครับชื่อเล่นชื่อบ๊อบครับ
อ๋อ อ๋อพี่มาขายประจำใช่ไหมคะ
มาขายประจำครับ
อืมอ๋อแล้วตอนนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีทุกวันครับ <laughs>
โอ้ ก็นะก็นะ
ไม่ขายดีได้ไงอ่ะก็คนขายใส่ใจลงไปด้วย
เอ ยอ่อยยอดเก่งยอดเก่ง
ครับ <chuckles> ใส่ใจอยู่แล้วครับ
โอเ
<laughs>
<chuckles>
ค
ทำไมถึงเลือกเป็นไอติมมหาชัยคะหรือว่าแบบพ่อแม่เป็นคนแบบเลือกมาเองเหรอคะเออ
พ่อกับแม่อะครับเขาเป็นคนเลือกมาครับ
อ๋อ
เขาเลือกมาแล้ว
เพราะว่าเขาไปกินแล้วมันอร่อยเลยเอามาขายอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
ใช่ครับ แล้วคนอื่น ลูกค้าคนอื่นเขาก็บอกอะครับว่า มหาชัยที่อื่นมันก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่อะครับ
โอ้ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ก็
ก็
ใช่
จริง
ด้วยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่
confirm ว่าอร่อยจริง
<chuckles>
ค่ะ
ค่ะจริงๆเนาะ
ครับ
confirm ใช่ confirm ว่ามันอร่อยจริงๆเพราะว่าเราก็หมดถ้วยไปแล้ว
อ๋ออันนี้พ่อค้ามีเอ่อเขาเรียกตุ๊กตาหน้ารถหรือยังอะไรอย่างเงี้
มีเจ้าของ เออ
ยังเลยครับ
ย โอเคงั้นเดี๋ยวก็ต้องขอขึ้น
<chuckles>
เฮ้ยขึ้นอะไรขึ้นอะไรอ๋อ
เอ้ยขึ้นรถขึ้นรถไป
อ๋อ
อ๋อ <chuckles>
ตักไอติม
อ๋อขึ้นรถไปตักไอติ
ได้ครับผม
ไปเป็น
มนะ
ได้ครับ
ตุ๊กตาหน้ารถพ่อค้าหน่อย
เออได้ค่ะ
ได้ครับ
อย่าลืมไป
ก็ไป ไป
ครับผม
ไปตักไอติมกัน รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ใส่ได้ สาม อย่าง
ใส่ได้สามอย่างนะคะอันนี้เหรอใช่ป่ะคะ
ใส่ได้สามอย่าง
อันนี้เหรอคะเอาเผือกเหรอคะ
อ่ะอันนี้
อันนี้เอาข้าวเหนียวนะจุดนี้เราก็ผิดตั้งแต่แรกเลย ต้องใส่เยอะแค่ไหนอะ
เอาถ้วยละสามสิบครับ
นั่นแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใส่ได้กี่ไส้ครับ
ใส่ได้ สาม อย่างครับ
สามไส้แล้วก็แถมใจไปด้วย
แล้วแถมใส่ใจด้วยนะคะ <laughs> แล้วก็อะไรอีกอะคะ
เอาแห้วแล้วก็ถั่วแดงนะ
ถ้าผิดพลาดอะไรนี่คือไม่เกี่ยวกับร้านนะคะพวกหนูเองค่ะ
ต้องให้ใส่ใจไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ไข่แข็งไหมคะ
ใส่ไปหมดเลยครับ
ใส่ใส่ไข่แข็งไหมคะ
ใส่เลยครับ ใส่เลย
ใส่ใช่ไหมใส่ไข่แข็งด้วยนะ
อันนี้ใส่ สอง อย่างใช่ไหมครับ
ใส่ไข่แข็งใช่ไหมใส่ไหมใส่ใช่ไหม
ข้าวเหนียวลูกชิ้นสองอย่างใช่ไหมพี่
ใส่นมไหมคะ
ไม่ครับ
แม่ค้านี่ก็มีค่ะแม่ค้าอย่าแม่ค้าไม่ใช่ค่ะหมายถึงนมแม่ค้ามีมีมีพอดี โอเคเลย <laughs> อันนี้ค่ะเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ขอขอบคุณพี่บ๊อบมากๆเลยนะคะ
พี่มามากๆเลย
ก็เราก็ได้กินไอติมอร่อยอร่อยไปด้วยค่ะ
แถมยังได้ทำไอติมแล้วก็ขายไอติมด้วย
ใช่คือก็ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะก็สนุกดีค่ะ
ใช่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็เทปหน้านะคะ เราจะไปกันที่ไหนก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย